สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The PKUBSO Channel กับเกม Unravel ภาคสองนะครับ ใน part ที่ สี่ นี้นะครับ เราก็ประจนภัยกันต่อกับ yarny วาย หนึ่ง วาย สอง ของเราใน part ที่ สี่ นะครับตั้งแต่ part ที่แล้วเนี่ย เอ่อเราขึ้นมาที่ชั้น สอง ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าทางฝั่งซ้ายนี้นะฮะ แล้วก็ไปเคลียร์น้องๆสองคนน้องผู้หญิงผู้ชายก็ยังหนีอยู่นะครับจากการตามล่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปผจญภัยในความทรงจำกันต่อว่าน้องสองคนเขาจะหนีรอดได้ไหมอย่างไรหรือยังไง แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจครับ กด Like กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ ไปแวว Nice Swimming วืบโอ้โห มีมอส มีตะไคร่ มีมอสเต็มไปหมดเลย อ่ะ ต้องไปดึงกันออกมาอีกแล้ว เอ้า คราวนี้เดินออกมาเองได้ โอเค มา รวมร่าง ฟึบ คราวนี้จะมีนกกระตั้วมาไล่ต่อยไหมเนี่ย นี่ยังหนีเข้ามาในป่ายังหลบอยู่นะครับ โอ้โห น้องเขาเจออะไรมาบ้างเนี่ยทำไมต้องโดนตามไล่ พวกนี้ตามจับวะเนี่ย เอาอีกแล้ว แบ่งเป็นสองคนอีกแล้ว อืม อีกคนนึงต้องขึ้นไปนี่ก่อน โอเคได้ ได้ปะโอ้ยล่วงล่วงล่วง โอ้ย มัน โอ้ย มันเลื่อนน่ะ อ้าวคลองไว้ก่อน เยอะ อ๋อ โอเค นึกออกแล้ว ดันดูนี้ไว้ อ้าว ขึ้นไป คราวนี้ได้แน่ เออ โอเค ปิ้ง เดี๋ยวช่วยเด็กๆสองคนนี้ไปได้นะครับ เย้ ไปเข้ารู แวบ อุ้ย เวรกรรมละ ต้องเอาอิฐมาพังตรงนี้ บึ้มโอ้ย แล้วก็ต้องเอาอิฐขึ้นไปแล้วจะขึ้นไปยังไง ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเอาอิฐไปด้วยเอาอิฐไปด้วยเผื่อได้ใช้ ป่ะ เพราะยังไงมันล่วงมาแล้วมันยังก็ต้องใช้อยู่ดี อืมดันกันไป โอ้ ไม่ได้ละ ถึงไหมวะ อึด แล้วไงต่อ โอ้โหเหวี่ยงไปโอ้เยอะ เยอะ อืมอืม โอ้โหสุดขอบ ดองแดง ลืมปลดเชือก เย้ ยึบ เงา เงา อึ๊บ บื้อกิ้งคลุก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  แล้วจะไปเก็บยังไงนี่ ฮะ รู้ไปได้ไหมไม่ได้นะสิ ช่างมัน เข้ายังไงกูยังไม่รู้เลยเนี่ยโอ้ยได้ประทับตาย อ่ะ เออ ขึ้นไงล่ะวะทีเนี้ย โอ้ยมาทับ มันขึ้นไม่ได้โอ้ อือหือ โอ้ อ่าโอเค เงี้ยว เฮ้ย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  ยิมนาสติกลีลาชัดๆ อุ้ย อย่าบอกต้องรอดกลับไป โอ้โห นี่ วงกว้างไปวงกว้างไป ฮึบ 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 ไม่ขึ้นอ๋อต้องกำแพงกำแพง ฮึบโอเค ฮึบ นี่จะใช้ไงวะเนี่ย <coughs> อือหือ อ้าวขวางกันเองซะแล้ว ลงทางลัดไม่ได้ด้วย เสี้ยววินาที ปึ๊บโอ้โห เกือบ โอ้ยเฉยเกือบไม่ถึง มา ได้ไหมเนี่ยโอ้ ไหลไหมไหลไหมไม่ไหลนะ ดึม โอ้โห โว้ยหลุดหลุดขอบโอ้ย อ่ะ เวรกรรมอ๋อรอตรงนี้อ่ะโอเค อันนี้ทำอะไรวะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะไรคือคักคือคัก คือคัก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 อ้า เยอะ อุ้ย แหมจริงๆเลยเชียร์ ไป อึ๊บ เงี้ยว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  บุ้ยตีลังการาวดอฟ สามสิบสามรอบ อุ้ย เฮ้ย มีอะไรในน้ำใช่ไหม ฉันว่าใช่ว่ะ ไปละ เดี๋ยว แต่ตอนนี้กูเอาตัวรอดจากในน้ำได้ได้ก่อน โอ้ไม่มีนี่หว่า ตกใจโอ้ อืมถ้ามีอีกมันก็ไม่แน่ เออเออ โอ้ โอ้ยตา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 ย ดีนะภาคนี้ไม่จมน้ำตายเนี่ย นั่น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 อุ้ยอุ้ยปลาคออยากปล่อยเขาไปเจอปลาช่อนปลาช่อนปลาคอปลาคออุ้ย อืม มันมารอ แอบแน่แอบโอ้ ไปก่อนไปก่อน อืม โอ้ยทางน้ำอีกยาวไกล โอ้โหเหยียบหลังปลาเหรอ เออ ว้ายวับ นี่ไงหลบได้นี่เห็นไหม มาอีกทีหนึ่ง ไปก่อนละโอ้ โอ้ย ขึ้นยังไงขึ้นยังไงโอ้โหต้องขึ้นหลังไปอีกทีหนึ่งอ้ายอุ้ยไม่โดนไม่โดนเฉียวเฉียวเฉียวเว้ยเฉียวไปเฉียวไปเฉียวไป เอ้ยไม่โดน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  โอ้โห โอ้ย อืม ไม้หักอีกแล้ว นั่นไง ฉันฉันรู้ว่าไม้ต้องหักลงน้ำได้ไหม ไม่ได้ ฉันรู้นะ อ่ะ ไปเอาของ อ่า นี่ไง ฮือมาอีกไหม มาอีกไหมมาอีกไหม นั่นไงเอ้า โอ้โห มาไม่ได้ อืมโดดหลบยังไงจะพ้นวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหแบบเกาะที่นี่บึ๋งโอ้ยเฉียวจื้อเฉียวตูด เอ้า ดีดี ดี เออ เอ้า อ้าวสลบ อ๋อแค่สลบนึกว่าตาย โดนตีหัวแบะไปเลยเป็นไงล่ะฮ่าฮ่า อุ้ย น้องโดดลงไปทำไมในน้ำ เอ๋ อะไรเนี่ย ฮึมเงาเงาเงา อู้ บู โอ้โหท่าสวยจัด <coughs> อันนี้ทำไงวะเนี่ย ไม่เอาสิไม่เอาดิ ไม่เล่นไม่เล่น เฮ้ย เดี๋ยว เอาหินขึ้นมาเหรอ ยังไง ยังไงก็ขึ้นมาข้างบนอยู่ดิ อุ้ย อืม ตรงไหมวะ โอ้โหขึ้นข้างบนอยู่ดี อ๋อ ก็ไต่ขึ้นไปสิ เออ นี่นี่นี่ไต่ขึ้นยังไง อืม อ๋อ ต้องเอาหินมากระแทกได้ขึ้นหินยังไงวะ โอเค อืม เงียว ไม่ทำไง หินใส่ หินใส่แล้ว แล้วไงต่อ โอ้ย ไป ก็จะผ่านได้ โอ้โห มา ดิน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  อันนี้เฮ้ยนก ตายหรือเจ็บวะเนี่ย มันอาจจะนอนอยู่ก็ได้นะเดี๋ยวมันพาบินมาเนี่ย นั่นไง นั่นไง โอ้ยไม่ใช่นกห่าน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  ตายห่านแล้ว โอ้ นกอะไรวะ นกหรือห่านอะไรวะเนี่ย บินได้ด้วย โอ้ โอ้สองคนนี้มาเล่นน้ำนะครับ เย้ อืม อ้าวผ่านเฉยเลย อ้าวโอเค ปะ พวกเรา จู ผ่านไปเรียบร้อยกับ chapter ที่สี่นะครับผมวับกลับมาแล้ว ได้อะไรมาเพิ่ม เป็นแหว่งแหว่งนะ ได้ไม่ครบ แล้วก็ไปปลดล็อกไปที่ชั้นสาม ตรงนี้ โอเคครับผมสำหรับ part ที่สี่ Unravel ภาคสองนะครับก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้บางทีปริศนาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคิดอยู่นานพอสมควรจะแก้ยังไงเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย chapter สามกูผ่านมาแล้วนี่หว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้น สามกันเลย เดี๋ยวดิลืมดูลืมดูรูปโอ้ย เดี๋ยวลงก่อน เดี๋ยวไปดูรูปกันก่อนนะครับว่า เมื่อสักครู่นี้ได้รูปอะไรมา ไปสิ เอา นกน้อยทั้งสองตัวหนีออกมาได้หรือเปล่าครับเนี่ย หนีออกมาแล้วก็โอ้โหไปอะไรเนี่ยในทะเลหรืออะไรมีปลา แล้วก็นก ที่โหดร้ายนะครับก็ตามล่า พวกน้องๆอยู่ มีสามรูปโอเคขึ้นไปข้างบนกันครับ อ้าวโยกเล่นซะแล้วโยกเล่นซะแล้ว ครับผมผ่านไปแล้วกับ part ที่สี่นะครับผมเดี๋ยว part นี้ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกด Like กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะจ๊ะและพบกันใหม่ part หน้ากับ Unravel ภาคสองผจญภัยกับ วาย หนึ่ง วาย สอง ทางช่อง The PKUBSO Channel ช่องนี้นะครับฝากกด Like กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย มีกี่ part ไหมเนี่ย